คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นคำภาษาอังกฤษ สาม คำที่มีความหมายใกล้เคียงกันค่ะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมต้องการจะทราบว่าใช้แตกต่างกันอย่างไรค่ะ สาม คำที่ว่านะคะก็คือ a lot of so much แล้วก็ very ค่ะ สาม คำนี้ค่ะอาจารย์อดัม
แปลว่าเยอะนะครับ หรือว่าเยอะแยะนะครับ
แปลว่าเยอะใช่ไหมคะ
นะฮะ
เยอะ
ง่ายๆนะครับ จบนะฮะเยอะ
<laughs> เยอะ
ล้อเล่นนะครับ จริงๆ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น a lot of นะครับ ก็ต้องจริง ๆ ใช้ควบคู่กับคำนามนับได้หรือนับไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น so much ต้องเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ
อืม
เช่น there is so much information on this website มีข้อมูลเยอะอยู่บนเว็บไซต์นี้นะครับ จะเป็น so much information on this website แต่ถ้าสมมุติเป็นคำว่า a lot of เนี่ย สามารถใช้ควบคู่กับทั้งนามนับได้แล้วก็นับไม่ได้เหมือนเมื่อกี้เป็น
อืม
there is a lot of information on this website ความหมายเดียวกันนะครับ แล้วแต่จะพูดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นนามนับได้นะครับ เช่นเอ่อ people นะครับ ผู้คนนะครับ บอกว่า there are a lot of people here ก็มีคนที่นี่เยอะนะครับ หรือว่า there are so many people here แต่ว่าไม่สามารถบอกว่า there are so much people here ได้ เพราะว่า much ใช้ควบคู่กับนามนับไม่ได้ เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าจะเป็น so แล้วก็ตามด้วย many แล้วก็ตามด้วยนามนับได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแล้วแต่นะครับ คือความหมายใกล้เคียงกันแค่ใช้
อืม
much กับนามนับไม่ได้นะครับ There is so much information on this website หรือ
ค่ะ
there is a lot of information on this website ได้ทั้งคู่นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นนามนับได้นับไม่ได้ ก็เลือกใช้ a lot of ไว้ก่อน เพราะว่ามันดู safe ที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในภาษาพูดนะครับคำว่า a lot of เนี่ยไม่น่าจะไม่ไม่ค่อยมีคนพูดอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะพูดว่า a lot of นะฮะถ้าเป็นชาวอเมริกันนะครับ
อืม a lot อะ
ใช่ a lot of there's a lot of information on this website there เหมือน there are ก็จะพูดเร็วๆ เป็น there there's a lot of <laughs> there's a lot of information on this website อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าก็เชื่อมเสียงกันอย่างนี้นะครับ ให้มันลื่นไหลแล้วก็คล่องแคล่วนะครับ
อืม มีความเป็นเจ้าของภาษามากขึ้น
<laughs> ใช่
อ่ะและคำสุดท้ายค่ะอาจารย์อดัม very
คำสุดท้ายคือคำอ่าถูกต้องนะครับ การออกเสียงชัดเวอร์นะครับ
แน่
หรือว่า ver นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะฮะก็มีตัว v
อืม
v v v นะครับ ซึ่งตรงกับ for fun for ฝาที่สั่นในลำคอเป็น v van v v อย่างนี้นะครับ ดังนั้นคำว่า very ก็คือมาก ๆ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็สมมติ it's very hot in here หรือว่า this food is very spicy อาหารนี้เนี่ย เผ็ดมากนะครับ ก็ต้องเตือนฝรั่งนะครับ เพราะว่าถ้าเขามาประเทศไทยใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติกินส้มตำใส่พริกเม็ดเดียวก็ขอบอกนะครับ
อืม
เผ็ดมากๆนะครับ very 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 spicy โอเค
ถ้าดิฉันเจอคุณตอนที่มาเมืองไทยแรกๆ ฉันจะไม่เตือนค่ะ จะปล่อยให้เจอกับความเผ็ดนั้นให้สะใจ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือคำตอบนะคะ ของความแตกต่างและก็วิธีการใช้งานของคำสามคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันค่ะ a lot of นะคะ so much แล้วก็ very ค่ะ
คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้แน่นอน ถ้าได้ฝึกพูดกับเจ้าของภาษาเป็นประจำ เรียนกับอดัมก็เหมือนได้คุยกับอดัมทุกวันครับ ปรับพื้นฐานตั้งแต่ต้น ทั้งการออกเสียง การฟัง ไวยากรณ์ ตลอดจนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน การทำงาน และการเดินทางท่องเที่ยว อยากเก่งต้องมาฝึกกับอดัมครับ เจอกัน